ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแอน
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้กิตินะฮะ ThaiTime Channel ได้มาอยู่โครงการบ้านน็อคดาวน์ของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์อีกครั้งหนึ่ง
ใช่
เจอกับน้องแอนอีกเป็นไงสบายดีไหม
สบายดีค่ะ
โอเคครับหน้าตาสดใสครับอ่าวันนี้มีบ้านแนะนำอยู่หลังหนึ่ง
ก็แนะนำหลังนี้นะคะ เป็นบ้านไม้สักค่ะ
ไม้สัก
แล้วก็มีโถงกลางพื้นไม้มะค่าหน้าใหญ่มาก
ไม้สักนี่หมายถึงว่าทั้งหลังไหม
ทั้งหลังเลยค่ะแล้วก็
แล้วโครงสร้างอะพวกเสาอะ
แต่เสาก็จะเป็นพวกไม้เต็งไม้แดงอะไรเงี้ยค่ะ
มา มาเสาไม้เต็งไม้แดงแต่ว่าตัวเรือนบ้านทั้งหมดก็คือไม้สักหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พื้นพื้น
พื้นก็ไม้สักค่ะ จะมีอยู่โถงกลางกับระเบียงหน้าที่เป็นไม้มะค่าหน้าใหญ่
อืมหลังใหญ่รู้สึกว่าหลังใหญ่หน้ากว้างเท่าไหร่นะ
เก้าเมตรค่ะ
เก้าเมตรลึก
ลึกสิบสองเมตรห้าสิบค่ะ
สิบสองเมตรห้าสิบความสูงอะ สองเมตรยี่สิบ
ความความสูงสองเมตรยี่สิบ
โอ้โหหลังใหญ่ครับท่านผู้ชมนี่คืออีกหลังหนึ่งหน้ากว้าง เก้าเมตรลึก สิบสองเมตร
ค่ะ
ห้าสิบไหม
สิบสองเมตร
สิบสองเมตรพอดีนะท่านผู้ชมหลังใหญ่จริงๆนะฮะหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้านในนิดหนึ่งแต่บอกก่อนนะครับท่านผู้ชมบ้านหลังนี้ทำได้ประมาณเอา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเนาะ เพราะแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วโอเคครับไปดูด้านในดีกว่า ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะว่าหลังคาเนี่ยเราเป็นหลังคาหลอกอยู่ก่อนนะจริงๆเราใช้กระเบื้อง
ใช่ จริงๆใช้กระเบื้องค่ะ เพราะว่าที่ใส่อย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปแกะแล้วแล้วใส่ใหม่ เพราะว่า
ไอ้กระเบื้องมันช้ำ
ใช่
อ่านะฮะนี่กระเบื้องเนี่ยตรงซุ้มบันไดเพื่อนๆคงเห็นนะฮะแต่หลังคาข้างบนเนี่ยเราใช้สังกะสีไว้ก่อนนะเป็นกับสังกะสีหลอกกันเขาเรียกกันร้อนไอ้ช่างนะจริงๆก็คือใช้กระเบื้องนะฮะกระเบื้องใช้รอนรอนเล็กรอนกลางฮะรอนใหญ่ใช่ไหมรอนขนาดนี้ไหม
อันใช่ค่ะอันนี้มันจะเป็นกระเบื้อง
โอเคครับ
มันจะไม่เหมือนกระเบื้องทั่วไปที่เราใช้กันนะคะ อันนี้มันจะแค่หกสิบแค่หกสิบเซนค่ะ
อืม อืมเสาเสาหน้าอะไรน้องแอนเนี่ย
ปกติ
ฮะเสาหน้าอะไร
อันนี้หน้าเจ็ดหน้าแปดเลย
หน้าเจ็ดหน้าแปดนะฮะแบบบางเสาเนี่ยหน่อยเสาใหญ่เลยนะ
ค่ะ เสาใหญ่เลยค่ะ
นะนี่ อย่างที่บอกฮะน้องแอนบอกเมื่อกี้บอกว่าอ่าเสาเนี่ยจะมีไม้แดงแล้วก็ไม้ เต็งรวมอยู่นะฮะการวางคานวางเสวางรอดนะฮะไม้แผ่นใหญ่ใช้คานคู่น้องแอนนะ
ใช้คานคู่ค่ะ
โอ้โหหลังใหญ่จริงๆนะฮะลึกถึงสิบสองเมตรท่านผู้ชมดูนะอาจจะมีสิ่งของเกะกะนิดหน่อยอันนี้คือ อันนี้ไม่ว่ากันนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเราทำมันนะเอามาเก็บไว้ข้างล่างอย่างนี้นะฮะ อันนี้หลังนี้จะส่ง พอพอบอกได้ไหมว่าคิดจะส่งเมื่อไหร่เนี่ย
อ่า ไม่เกินกลางเดือนมีนาแน่นอน
อืมลูกค้าสั่งออเดอร์นะฮะหลังใหญ่จริงๆเก้าลึกสิบสองอ่ะโอเคน้องแอนไปดูส่วนอื่นของตัวบ้านครับ โอ้โหบันไดนะฮะไม้สักใช่ไหมนั่นน่ะ
ไม้สักค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะมาซุ้มบันได
อันนี้ก็คือจะเป็นไม้สักหมดเลยนะคะลายไม้สักก็จะเป็น
โอ้น้องแอนนี้น้องบันไดตรงนี้คือทำโล่งอย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเราจะมี
ไม่มี ราวจับ
ราวค่ะ
มีราวจับ
ใช่
อืมแล้วอันนี้มีประตูปิดไหมเนี่ย
อันนี้มีประตูปิดด้วยค่ะตอนนี้เราใส่วงกบอยู่ค่ะยังไม่ได้ใส่ประตูเลยค่ะ
อ๋อสวยงามมากท่านผู้ชมนะทำลักษณะคล้ายๆแบบ ทรงไทยนะฮะแต่จริงๆก็คือทรงปั้นหยานะ อ่าลักษณะรูปแบบนะท่านผู้ชมรูปแบบนี่คือด้านด้านข้างผมถ่ายด้านข้างนิดนึง นี่ท่านผู้ชมดูนะฮะไม่ต้องดูหมดนะครับเพราะมันได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ดูรูปทรงรูปร่างนะฮะหลังคาหลบข้างบน อ่าหลบมาแต่ว่ายังไม่แล้วเสร็จแค่นั้นเองได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูหน้าต่างอันนี้กำลังช่างกำลังติดตั้งอยู่ โอเคครับน้องแอนไปด้านในดีกว่านะฮะ บันไดขึ้นมาตรง ชานพักตรงนี้ก็สามขั้นบันไดแผ่นใหญ่นะฮะท่านผู้ชมดูนะฮะ
สามขั้นค่ะ แผ่นใหญ่ค่ะลูกบันไดแผ่นใหญ่มากค่ะ
ดูการข้าวไม้ของลุงกำนันนะฮะข้าวแบบนี้ก็เรียกว่าข้าวแบบ จะเรียกว่าบางใบก็ได้นะฮะบางใบนะฮะถ้าเป็นริมก็คือตรงกลางนะฮะแล้วไม้แผ่นหนาด้วยฮะท่านผู้ชมดูนะ แผ่นหน้าหน้าเท่าไหร่น้องแอนเนี่ยไม้ที่ปูลงไปเนี่ย
หน้า
ประมาณสิบสอง
อันบันไดนี้หน้าสิบค่ะอันนี้ก็หน้าสิบสองสิบสามค่ะ
อืมนี่ฮะพื้นที่ใช้สอยตรงนี้ตรงซุ้มบันไดเนี่ย ประมาณสองเมตรคูณ เมตรห้าสิบได้ไหม
ใช่ค่ะ
ได้นะฮะ แล้วก็มีพนักพิงอยู่ด้านข้างนะไอ้ดูโอ้โหการทำ นี่คือไม้สักใช่ไหมน้องแอน
ไม้สักหมดเลยค่ะ
โอ้โหลวดลายสวยงามครับสีนี่เราลงได้ครั้งเดียวนะฮะเดี๋ยวเราต้องลงใหม่อีกทีหนึ่ง นี่ฮะลักษณะอาจจะ ให้ดูลูกเล่นอีกสไตล์หนึ่งนะฮะเป็นงานออเดอร์ที่ลูกค้าชื่นชอบอ่ะน้องแอน วนไปด้านขวา กี่ขั้นบันไดอ่ะลูก
เจ็ดพัน
เจ็ดขั้นบันไดนะฮะกว้างประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบได้ไหมเนี่ยหรือว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่ห้าสิบ
อืมใหญ่มากแล้วก็มีลูกกรงนะเราจับนะฮะลูกเล่นนะฮะอันนี้ท่านผู้ชมดูนะ อ่าอีกสไตล์หนึ่งนะครับพวกนี้คือไม้สักหมดเลย
กอนแผ่นใหญ่มากเลย
โอเคตอนนี้นายช่างกำลังทำมาน้องแอนโอเค แผ่นใหญ่น้องแอน อันนี้ แผ่นใหญ่เลย
แผ่นใหญ่เลยค่ะ
ตรงนี้ระเบียงกับกว้างเท่าไหร่
อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองเมตรห้าสิบหมายถึงว่าส่วนลึกนะ
ใช่ค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบแล้วก็ยาวไปนู่นหก
แล้วไปต้น หกเมตรนะแล้วลูกกรงทำอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือมันต้องมีด้านเดียว
มีด้านเดียว
ลูกกรงอย่างนี้นี่คือเพดานออเดอร์
ใช่
ลวดลายสวยงามฝ้าเพดานก็ตีแบบแนวเรียบนะ
อันนี้จะเป็นแนวเรียบค่ะ
นี่คือไม้สักหมดเลย
ไม้สักหมดเลยค่ะ
ครับผมนี่ฮะท่านผู้ชมนี่ตรงระเบียงก็คือสองเมตรห้าสิบคูณหกเมตรแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะเมื่อกี้เราขึ้นมานี่ก็เยอะแล้วนะ อ่านี่ฝ้าเพดานนะฮะลองดูฝ้าเพดาน นะเดี๋ยวนายช่างกำลังทำงานอาจดูแล้วอาจจะ ไม่สะดวกสายตาก็ไม่เป็นไรนะฮะอย่าว่ากันนะผมบอกแล้วว่าได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้กำลังเร่งงานอยู่ นายช่าง ประตูว่ากว้างเท่าไหร่น่ะ สองเมตร สองเมตรสูงเท่าไหร่ สองเมตรข้างล่างเมตรแปดสิบหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้กว้างแปดสิบค่ะสูงสองเมตร
มันมันลักษณะวงกบเนี่ยผมดูแล้วเหมือนกับอ่าการ เป็นพับใช่ไหมปิดเปิด
ใช่ค่ะเป็นปิดเปิด
ไม่ใช่สไลด์
ไม่ใช่สไลด์ค่ะ
โอเคครับน้องแอนพาไปเยี่ยมชมหน่อย เพื่อนๆดูนะฮะเห็นสังเกตอะไรบ้างฮะอ๋อแอนก้าวไปเลยลูก นะ นี่ฮะเพื่อนๆดูนะฮะเล่นพาตลับเม็ดไปไหมลูก
นี่บอลหอย
เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับนี่ผมไม่ดูนะตรงนี้จะเป็นห้องอะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นห้องโถงค่ะ
ห้องโถงนะผมวัดนะ อ่าหน้าสิบแปด ท่านผู้ชมดูนะ หน้าสิบแปดลุงไปหามจากไหนเนี่ย มามาค่า
ไม้มะค่าค่ะแล้วก็ ยาวเลยค่ะ
เมื่อกี้ลุงกำนันบอกว่า
เมื่อกี้
มีไม้หน้าสิบแปดอยู่
เมื่อกี้มีหน้าสิบแปดที่ลุงกำนันบอกมีหน้าสิบแปดแล้วก็หน้ายี่สิบสาม
หน้ายี่สิบสาม
ค่ะ
อันนี้ขายนอกถ้าเกิดคนไหนสนใจใช่ไหม
ถ้าสนใจก็สั่งออเดอร์มาได้เลยค่ะ เรามีเรามีไม้แผ่นใหญ่อย่างนี้
อ๋อไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไม่เกี่ยวกับบ้านนะอันนี้เราไม้ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนอยากได้หน้าสิบแปด ยาวเท่าไหร่
ยาวแปดเมตรค่ะ
ยาวแปดเมตรนี่หายากมากนะกว่าจะได้มานะถ้าคนไหนสนใจอย่าลืมนะฮะถ้าเกิดสนใจไม้อย่างเดียวครับไม้มะค่าอย่างเดียวหน้าสิบแปด ยาวสิบสาม สิบสามใช่ไหม
ยาวแปดเมตร
ยาวแปดเมตรนะฮะก็มีขายอันนี้นอกรอบไม่เกี่ยวกันนะครับเกี่ยวกับบ้านโอเคครับเดี๋ยว
ถ้าถ้าใครอยากสั่งออเดอร์บ้านไม้หน้าใหญ่ก็ได้ค่ะ
อ๋อสั่งออเดอร์บ้านไม้หน้าใหญ่ก็ได้
ได้ค่ะ
โอเคครับนี่คือระเบียงเอ้ยไม่ใช่ ห้องรับแขก
ร้อย
ยาวเลยใช่ไหมน้องแอน
ยาวเลยค่ะ
เท่าไหร่เนี่ยพื้นที่ใช้สอยกี่เมตร
อันนี้เจ็ดเมตรค่ะ
ลึกไปนู่นเลยใช่ไหมเจ็ดเมตร
ใช่ค่ะลึกไปนู่นเลยค่ะเจ็ดเมตร
อืม นี่ฮะท่านผู้ชมดูนะฮะแล้วก็กว้างเท่าไหร่อ่ะตรงนี้
อันนี้สามเมตรค่ะ
สามคูณเจ็ดเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่มีหลุมสองหลุมใช่ไหมน้องแอน
ใช่ค่ะเป็นรูปตัว L นะคะ
นะ
โถงนี่เราจะเป็นรูปตัว L ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อนี่อ๋อ
จะจะจะใหญ่กว่าสามคูณเจ็ดอีกค่ะเราจะมีโถงตรงนี้อีกค่ะ
อ๋อ นี่คือหักไปนี่เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ฝั่งนี้จะเป็นไม้สักนะคะ
อันนี้คือไม้สัก
พื้นพื้นฝั่งนี้จะเป็นไม้สักค่ะ
อ๋ออ๋อตรงนี้เป็นไม้สัก
ใช่ค่ะ
อันนี้แผ่นมันจะรองลงมาประมาณหน้าสัก
อันนี้น่าจะหน้าสิบสองค่ะ
หน้าสิบสอง อืมไม้สักลวดลายสวยงามนะถ้าลงสีเมื่อไหร่แล้วเงาจะขึ้นสวยมากครับนี่ก็คือ ห้องรับแขกเป็นรูปตัว แอล เราจะดัดแปลงทำอะไรก็ได้นะฮะมีห้องครัวไหมน้องแอนบ้านหลังนี้
ก็จะจะมีต่อไปข้างหลังอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราเรายังไม่เสร็จนะคะ
โอเคข้างหลังในพื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่
อันนี้สองเมตรห้าสิบคูณเก้าเมตรค่ะ
แล้วมีห้องน้ำไหม
มีห้องน้ำด้วย
มีห้องน้ำแล้วเป็นห้องครัว
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ว่านี่กำลังนายช่างกำลังทำมานะฮะเนี่ยเอาไม้กำลังมาคำนวณอ่าอันนี้คือสองเมตร
สองเมตรห้าสิบค่ะ
ห้าสิบ คูณ
เก้าเมตรค่ะ
เก้าเมตรนะฮะก็คือใหญ่ตามบ้านนะฮะเอาผมส่องให้ดูอีกทีนะท่านผู้ชมอาจจะไม่แล้วเสร็จนะผมให้ดูฝ้าเพดานแล้วกัน
ใช่
นี่ฮะ นี่ฮะกำลังช่างกำลังช่างกำลังปูพื้นอยู่ โอเคครับเอาแค่นี้พอดูแล้วไม่สวยงามเท่าไหร่ เราไม่ว่ากันอ่ะ นี่ตรงนี้คือห้องอะไรอ่ะ
ส่วน ส่วนห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าถังแต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ค่ะ เป็นหน้าถังพัก
อ๋อ
เอาพักค่ะ
เพื่อนๆที่น้องแอนพูดเนี่ย หมายถึงว่าตรงนี้เราจะมีหน้าต่างชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็อีกชุดหนึ่งแต่ห้องตรงนี้ก็คือห้องโล่งเลย
ตรงนี้ก็คือห้องโล่งเลยค่ะ
ไม่มีกั้นห้องเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคตรงนี้อยู่ที่สามเมตร
อันนี้ก็สามเมตรคูณเจ็ดเมตรค่ะ
คูณ คูณเจ็ดเมตรท่านผู้ชมลักษณะการทำก็เหมือนกับห้องรับแขกนะ นี่ฮะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่อ่านี่ฮะน้องแอน อธิบายเกี่ยวกับไม้หน่อยทำไมมันสวยสวยอย่างนี้
ไม้นี่เราเป็นไม้สักหมดเลยค่ะ
อ๋อไม้
พื้นเราก็ไม้สักค่ะ
อ๋อไม้สักหมดเลยพื้นก็ไม้สักนะอ้าว
ใช่ พื้นก็ไม้สักค่ะ
เออฮะท่านผู้ชมดูนะฮะลวดลายนะถ้าขัดเมื่อไหร่ลงสีเมื่อไหร่มันจะเด่นขึ้นมา นะฝาเฟี้ยมนะแอนตอบได้ไหมลูกไอจากที่เรายืนน่ะที่น้องแอนยืนจากพื้นน่ะขึ้นข้างบน
อันนี้สองเมตรห้าสิบค่ะ
สองเมตรห้าสิบเนาะโอเคครับอ่ะมีอีกห้องหนึ่งอ่ะพาไปชม นี่ฮะท่านผู้ชมนะคือห้องเอ่อมันเป็นหน้าถังนะที่มันเปิดโล่งแค่ใส่หน้าหน้าถังเข้าไปก็คือจบ
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องค่ะ
หนึ่งห้องนะห้องนอน ก็ถือว่าห้องนอน
อันนี้จะเป็นห้องนอน
เล็กลงมานิดนึงแต่ว่าความว่าเล็กของบ้านหลังนี้ไม่ใช่เล็กน้อยนะฮะ สามเมตรคูณ
อันนี้สามเมตรคูณสี่เมตร
สามคูณสี่นี่คือใหญ่นะท่านผู้ชมเนอหน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบไหนลูก
ใหญ่ค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างเป็นวีโก้ค่ะ
วีโก้เนาะไม่ใช่สไลด์นะ
ไม่ใช่สไลด์
ทั้งหน้าทั้งข้าง
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่ฮะฝั่งนี้ก็มีด้านหน้าด้วยนะฮะลักษณะการทำนี่อ่ายังไม่แล้วเสร็จนะครับอันนี้คือก็ประกอบไว้เฉยๆแต่เพื่อนๆเห็นแสงลอดมาเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าหลังคาเนี่ยยังเป็นหลังคาหลอกอยู่มันเลยเป็นอย่างนี้ฮะเสร็จเมื่อไหร่แล้วเราไม่ชิดแน่นอนครับหนึ่งหลุมสิบห้าหรือยี่สิบเซนนะลูกความลึกอ่ะ
อันนี้สิบห้าค่ะ
สิบห้าเซนเนาะโอ้โหใส่พัดลมโชว์นะสวยเลยเพราะว่าความสูงของตัวห้องเนี่ยก็สองเมตรห้าสิบ
อันนี้จะเป็นแปดเหลี่ยม
โอเคนะครับ ครับบ้านหลังนี้สรุปให้อ่านนิดนึง
ก็บ้านหลังนี้นะคะเก้าคูณสิบสองเมตรค่ะ ขึ้นมาก็จะมีหนึ่งซุ้มบันได
อืม
หนึ่งห้องโถงเป็นรูปตัว แอล แล้วก็มีหนึ่งห้อง ใหญ่แล้วก็มีห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องแล้วก็ข้างหลังก็จะมีห้องครัวห้องน้ำค่ะ
โอ้หลังใหญ่เลยนะ
หลังใหญ่เลยค่ะหลังนี้
ซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องรับแขกห้องโถงขนาดใหญ่เป็นรูปตัว แอล มีสองห้องนอนมีหนึ่งห้องครัวมีหนึ่งห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
โอ้หลังใหญ่บ้านหลังนี้โครงสร้างไม้เต็ง กับไม้เสาเสากับไม้เต็งกับไม้แดง
ใช่ค่ะ
ที่เหลือคือไม้สักหมดเลย
ไม้สักหมดเลยค่ะ
ยกเว้นพื้นอยู่ตรงนี้
ยกเว้นพื้นโถง
พื้นพื้นห้องรับแขกที่มันเป็นไม้มะค่าอยู่
ใช่ค่ะโถงโถงกลางแล้วก็ระเบียงตรงนี้จะเป็นไม้มะค่าค่ะ
อืมโอ้โหบ้านคือสองตัวไม้มะค่ากับไม้สักนะโอ้โหมูลค่า หายเริ่มแผ่นหนาสิบกว้างสิบแปดนิ้วน้องแอนไปหาจากไหนก็ไม่รู้ไม่มีโครงการไหนหามาได้อีกแล้วนะครับถ้าเกิดลูกค้าอยากสั่งแบบนี้
ใช่ค่ะ
มีไม้ไหม
ถ้าสั่งแบบนี้ก็ได้ค่ะเรามีไม้หน้าใหญ่อยู่อีกค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้แต่ไม้อ่ะอ่าอยากได้ไม้หน้าสิบหน้าแปด ตั้งเจ็ดเมตรอ่ะยาวเจ็ดเมตรหกเมตรมีไหม
ยาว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 แปดเมตรค่ะ
ยาวแปดเมตรมีไหม
ก็ ออเดอร์เข้ามาได้เลยค่ะ
อ๋อช่วงนี้นะเพราะมันยังเพิ่งได้มาใหม่ๆกว่าจะสมได้ไม่ใช่น้อยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่คือบ้านบอกไว้ก่อนนะครับบ้านหลังนี้ผมให้ดูก็คือเป็น ตัวอย่างหรือว่าเป็น ออเดอร์ที่ลูกค้าจะสั่งมาใหม่เพราะว่าหลังนี้เราลูกค้าเอาแล้ว
ใช่หลังนี้ลูกค้าจองแล้วค่ะ
พร้อมจัดส่ง ครับผมพร้อมจัดส่งแต่ว่าติดนิดเดียวโควิดส่งไปต่อไม่ได้ไปลงสมุทรสาครใช่ไหม
ใช่ค่ะหลังนี้ลงสมุทรสาครค่ะ
โอเคครับถ้าใครอยากได้แบบนี้นะฮะ สั่งจองเลยนะฮะสวยงามมากนะแล้วก็ฝากผลงานของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์นิดนึง
ค่ะก็ ฝากผลงานของเกรียงไกรน็อคดาวน์ด้วยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เข้ามาดูที่ช่อง ThaiTime Channel แล้วก็ติดต่อกับลุงกำนันได้เลยค่ะ
โอเคครับน้องแอนตอนนี้ เราจัดโปรโมชั่นอยู่มาเกือบสองปีแล้วนะก็คือ
ใช่ เราส่งฟรีทั่วไทยค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยท่านผู้ชมไม่ว่าคนใต้คนเหนือคนอีสานไม่ต้องกังวลนะครับดูคลิปนี้แล้วเพราะว่ายิ่งหลังใหญ่แบบนี้ขอโทษนะถ้าเกิดว่าขนย้ายเนี่ยโอ้โหสองสามเที่ยวเนี่ย ปิดเลย
ก็ รถรถนี่ก็สามสี่คันรถนะคะ
สามสี่การรถและค่าใช้จ่ายสูงแต่ว่าโครงการของเกรียงไกรบ้านน็อคดาวน์โดยเฉพาะลุงกำนันจรูญเนี่ยส่งฟรีทั่วประเทศไทย
มากค่ะ เรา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 ส่งฟรีอยู่แล้วค่ะต่อให้จะกี่คันรถเราก็ส่งฟรีค่ะ
โอ้โหสุด สุดยอดจริงๆครับฝากผลงานไว้ด้วยครับท่านผู้ชมกิติสกรีนเรียบร้อยแล้วว่าโครงการบ้านน็อคดาวน์ของลุงกำนันจรูญบริหารโดยสองคน กับน้องแอนด้วยนะแล้วก็คุณคุณแม่ด้วยถือว่า
ใช่ค่ะ
สุดยอดจริงๆนะอยากได้บ้านทั้งหลังหนึ่งอย่าลืมโทรหาลุงกำนันจรูญนะครับกับน้องแอนเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรศัพท์พร้อมราคาบ้านหลังนี้ไว้หน้าคลิปวิดีโอวันนี้ต้องลาก่อนอันนี้อ่าต้องลา น้องแอนก่อนครับสวัสดีครับน้องแอนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ